ชินหลาน นี่จะสารภาพรักเฉิงหยางหรือไง ว้าว ตื่นเต้นชะมัด สองคนนี้เหมาะสมกันจริงๆนะ เอ๊ะ เหมียวเหมียว ถึงเธอยังไม่เข้าไป เฉิงหยางจะกลายเป็นแฟนของคนอื่นแล้วนะ ฉันคือว่า เฉิงหยาง ฉันชอบ อะ เฉิงหยาง เออ เอ๊ะ เธอทำอะไรของเธอ เหมียวเหมียว สู้ บุกเข้าไปเลย <laughs> คือ เฉิงหยาง นายยังจำฉันได้ไหม เออ ฉัน เธอเป็นใครเหรอ เอ๊ะ นาย เอ๊ะ เหมียวเหมียว โอกาสดีขนาดนี้ทำไมเธอถึง โยซี เธอมีซ้อมขบวนไม่ใช่เหรอ รีบไปสิ ฉันก็กลับก่อนนะ เหมียวเหมียว เดี๋ยวก่อนสิ ที่ไหนได้ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเป็นใคร ฉันมันโง่จริงๆ ฉันชอบเฉิงหยางมาตั้งแต่เด็กๆ ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ยืนอยู่ข้างๆเขา ดินสอที่เขาเคยจับ ฉันเก็บมันไว้เป็นสมบัติล้ำค่ามาโดยตลอด วันนี้ฉันขายหน้าชะมัด ฉันมันเป็นแค่ตัวตลกคนหนึ่ง เขาก็คงจะคิดว่าฉันมันโชคร้ายจริงๆ ปล่อยมันไปเถอะนะ รีบหลบเร็วเข้า อะ เกี่ยว เสื้อของฉัน คุณเป็นใครกัน ทำไมต้องวิ่งตามผมมาด้วยล่ะ เอ๊ะ ก็ฉันไม่อยากวิ่งตามหรอกนะ นายหยุดก่อนได้ไหม สวนสาธารณะ เอ๊ะ นี่ นายดูเสื้อของฉัน นายทำกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วนะ เออ นั่นมัน ผู้ชายคนนี้หล่อมากเลย ขอโทษด้วยนะ มีคนไม่ดีตามผมมา ผมยังไม่ทันระวังน่ะ อะ ช่างมันเถอะ ถือซะว่าโชว์สะดือ ฉันจะรีบกลับบ้าน บ๊ายบาย ฮัทเจี๊ยบ เดี๋ยวคุณก็เป็นหวัดเอาหรอกนะใส่เสื้อผ้าของผมก่อน เอ๊ะ ไม่ต้องหรอก ขอบคุณนะ เอ๊ะ นาย อย่าไปเลยนะ อย่าทิ้งผมไปเลย เอ๊ะ อย่าทิ้งผมไป เออ นายจะทำบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย นายเป็นอะไรไป นี่ ตัวร้อนมากเป็นไข้อย่างนั้นเหรอ ช่างมาเถอะ วันนี้ทำความดีดีกว่า ทำไมเห็นว่านายหล่อนะ ฉันจะไม่สนใจนายหรอก <laughs> เออ ในที่สุดก็ถึงบ้านเสียที เหมียวเหมียว กลับมาแล้วเหรอ เอ๊ะ คุณย่า หนูกลับมาแล้วค่ะ นี่ก็ดึกมากแล้ว ทำไมคุณย่ารีบไปนอนเถอะนะคะ น่าจะมีคนที่ติดต่อได้ในโทรศัพท์ ค้นหาทั่วร่างกาย ไม่มีโทรศัพท์แล้วยังไม่มีเอกสารอะไรเลย โดนคนไล่ตาม อย่าบอกนะ ว่าหนีความผิดมา ฉันจะโทรแจ้งตำรวจดีไหม เหมียวเหมียว ยังไม่นอนอีกเด้อ เออ ค่ะ คุณย่า หนูจะนอนแล้วค่ะ ฝันดีนะคะ เออ ยื่นออกมา อะ เอ๊ะ หุ่นยนต์หมายเลข 704 กำลังเปิดเครื่อง ไอ้โรคจิต นายปล่อยฉันเลยนะ หุ่นยนต์บ้าอะไร ทำไมโรคจิตแบบนี้ ว่าไงนะ เออ หุ่นยนต์อย่างนั้นเหรอ นายเป็นอะไรมากไหม ปี๊ด เจ้านาย ข้อมูลม่านตาคัดลอกสำเนาสำเร็จ ล็อกความสัมพันธ์เป็นเจ้านายและคนรับใช้ โจเหมียวเหมียวกลายเป็นเจ้านายคนเดียวของหุ่นยนต์หมายเลข 704 มีสิทธิ์ครอบครอง 741 ทุกอย่าง เอ๊ะ กำลังซิงค์การเต้นของหัวใจและชีพจร อ่านข้อมูลอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมด เจ้านาย นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย อ่านไดอารี่สำเร็จ วันที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์ 2012 วันนี้เป็นวันเกิดของเฉิงหยาง เป็นวันที่ 1032 ที่ฉันชอบเขา เอ๊ะ นาย เราเล่นใช่ไหม หุ่นยนต์เจ้านายอะไรกัน นายไข้ขึ้นจนโง่ไปแล้วหรือยังไง ฉันซื้อเค้กก้อนหนึ่งเป็นการฉลองวันเกิดให้กับเขา เอาละเอาละไม่ต้องท่องแล้ว ฉันเชื่อแล้ว โอเคหรือยัง วันที่ 5 เดือนพฤษภาคม 2014 วันนี้เขามองฉันแวบหนึ่งก่อนที่จะเดินผ่านประตูหน้าห้องของพวกเรา เขาก็ชอบฉันหรือเปล่านะ นี่ บอกให้หยุดพูดยังไงล่ะ วันที่ 9 เดือนกันยายน 2015 ซัมเมอร์วันที่ 13 เดือนสิงหาคม ปี 2017 ไม่ต้องท่องแล้ว โอ๊ย จะบ้าตาย เออ แบบนี้คงไม่ค่อยดี เจ้านาย เจ้านายรีบตื่นเร็วเข้า ใครกัน เจ้านาย เอ๊ะ เอ๊ะ นายจะทำอะไรน่ะ จริงด้วย เกือบลืมไปเลยว่านายเป็นหุ่นยนต์นี่นะ เจ้านาย ควรลุกไปเรียนได้แล้วนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นหุ่นยนต์ แต่จะเอาเขาไว้ไม่ได้ ถ้าคุณย่ารู้ว่าในห้องฉันมีผู้ชายอยู่แล้วก็ มีหวัง รีบหาโอกาสสลัดเขาทิ้งไปดีกว่า <laughs> น่ารักจริงๆนะ เจ้านายคุณจะทำอะไรเหรอครับ อยู่นิ่งๆนะ ในกล่องใบนี้ฉันจะพานายไปที่ที่หนึ่ง อีกสักพักจะปล่อยนายออกมา รู้ไหม บ๊ายบาย <laughs> ในที่สุดก็ส่งไปได้แล้ว เจ้านาย เอ๊ะ เสียงนั้น ว้าว หล่อจังเลยนะ คิดออกแล้ว ฉันจะโยนลูกบอลลูกนี้ออกไป นายไปเก็บกลับมาได้ไหม ครับ อึ๊บ ฮึบ เจ้านาย ผมเก็บลูกบอลได้แล้ว อ๊ะ ทำไม ฉันจะไปเรียน นายอย่าตามฉันมาได้ไหม โอเคครับเจ้านาย คุณไปเรียนเถอะ ผมจะรอคุณอยู่ที่นี่ ได้ นายรอฉันอยู่ที่นี่นะ ช่วยคุณตาคุณยายแยกขยะด้วยไหมล่ะ ห้ามตามฉันมานะ เจ้านายเดินทางดีๆนะครับ ระวังตัวด้วยล่ะ ผมจะรอคุณกลับมา บอกว่าให้รอฉัน แต่ถ้าฉันไม่กลับไปล่ะ เขาก็จะหนีไปเอง <laughs> เอ๊ะ สายจนได้ เธอชื่ออะไร โจ อาจารย์คะ เธอชื่อโจเหมียวเหมียวค่ะ อาจารย์คะ เธอก็คือโจเหมียวเหมียว คนที่คุกเข่าลงต่อหน้าเฉิงหยางในวันกีฬาสีค่ะ เออ แบบนี้ เหมียวเหมียว อย่าเสียใจไปเลยนะ เดี๋ยวเลิกเรียนฉันจัดการเรื่องเขาแทนเธอเอง โยซี ฉันตัดสินใจจะปล่อยเฉิงหยางไปแล้วล่ะ เธอว่ายังไงนะโจเหมียวเหมียว กว่าเฉิงหยางจะรู้จักชื่อของเธอได้ ทำไมตอนนี้จะปล่อยเขาไปแล้วล่ะ ฉันเพิ่งไปได้ยินข่าวของเฉิงหยางมานะ เธอไม่อยากรู้เหรอ ข่าวอะไรกันเหรอ เดี๋ยวเลิกเรียนฉันจะพาเธอไปที่แห่งหนึ่ง สระว่ายน้ำ โยซี เธอพาฉันมาสระว่ายน้ำทำไม เธอก็ดูทางนั้นเองสิ เอ๊ะ เออ หล่อ หล่อมาก เหมียวเหมียว จะแกล้งทำเป็นตกน้ำและเปิดโอกาสให้เฉิงหยางได้เป็นฮีโร่มาช่วยเธอเอาไหม แต่ว่า ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะ ถ้าเธอว่ายน้ำไม่เป็น ฉันจะคิดไอเดียนี้ออกมาเหรอ แกล้งๆหน่อย ถึงยังไงเฉิงหยางก็ไม่มีทางรู้อยู่ดี เออ แต่ว่า ไปเลยคว้าโอกาสนี้ให้ได้นะ อะ อะ ช่วยด้วยค่ะ มีคนตกน้ำ เกิดอะไรขึ้นนะ อะสำเร็จแล้ว เอ๊ะ ครั้งแรกที่ได้ใกล้ชิดกับเขาขนาดนี้ ใกล้จนได้ยินเสียงของหัวใจของเขาชัดเจน ยังไม่ลงไปอีก เอ๊ะขอโทษทีนะคะ ขอบใจเธอมากนะ ไม่เป็นไร ก็ดีแล้ว ฉันไปละ บ๊ายบาย โดนเฉิงหยางอุ้มแล้วรู้สึกยังไงบ้างล่ะ มีความสุขใช่ไหมล่ะ หน้าอกของเฉิงหยางมีความรู้สึกปลอดภัยมากเลยใช่ไหม ว้าว ได้สัมผัสร่างกายของเขาโดยตรงแบบนี้ โยซี เธอรีบหยุดพูดได้แล้ว อุ๊ย ตอนนี้เพิ่งจะเขินเหรอเนี่ย ชู ความคิดฉันเลิศไหมล่ะ แกล้งทำเป็นตกน้ำให้โอกาสเธอกับเฉิงหยางได้ใกล้ชิดกัน perfect สุดๆไปเลยนะ จริงไหม เออ เธอจงใจใช่ไหม อะ ฉันขอถามเธออีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้เธอจงใจแกล้งตกน้ำใช่ไหม ไม่ใช่นะ คือแบบนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะหลอกนายหรอกนะ เอาชีวิตตัวเองมาเป็นเรื่องล้อเล่นแบบนี้ ฉันยิ่งเกลียดเธอนะ ฉัน คือว่า เหมียวเหมียว ชอบเขามาตั้งนาน ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายกลับใช้วิธีที่น่ารังเกียจที่สุดทำให้เขาจดจำฉัน หมดกัน ครั้งนี้จะต้องเกลียดฉันแน่ๆ เหมียวเหมียว หลานกำลังทำอะไรอยู่น่ะ เพิ่งจะกลับมาก็ได้ยินเสียงโวยวายมาจากในห้อง เอ๊ะ คุณย่า ทำไมคุณย่าจะเข้ามาไม่เคาะประตูก่อนล่ะคะ หลานไม่รู้อะไรเหรอเมื่อกี้ย่าเพิ่งจะไปซื้อผักกลับมา ก็เห็นพ่อหนุ่มคนนั้นหล่อมากกำลังช่วยคุณตาคุณยายที่อยู่ในชุมชนเราแยกขยะอยู่ เอ๊ะ ผู้ชายหล่อเหรอ หรือว่าจะเป็นเขา หรือว่าเขายังจะรอฉันอยู่ที่นั่น เอ๊ะ คุณย่าคะ เดี๋ยวหนูไปหาโยซีก่อนนะ จะกลับค่ำๆหน่อยนะคะ เอ๊ะ เอามาให้ผมเถอะคุณย่า ขอบใจนะพ่อหนุ่ม ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ เจ้านาย คุณกลับมาแล้ว ทำไมนายยังอยู่ที่นี่กันล่ะ กลิ่นนี้นาย อย่าเข้ามาใกล้นะ เจ้านาย คำสั่งแยกขยะได้ทำสำเร็จแล้ว โอบ เจ้านายอย่าทิ้งผมไปได้ไหม อะ เออ เหม็นจะอ้วกอยู่แล้วไปไกลๆฉันเลยนะ นายน่ะ ชู ค่อยๆย่อง สกปรกมากเลย นายรีบอาบน้ำซะสิ เอ๊ะ สงสัยอะไรล่ะ นายจะยืนบื้ออยู่ทำไม ผมไม่เคยอาบน้ำมาก่อน แล้วนายถอดเสื้อผ้าเป็นไหมล่ะ ไม่เคยถอดนะครับ เขาเป็นหุ่นยนต์ ถอดเสื้อผ้าของเขาไม่ถือว่าลามกใช่ไหม แอบมอง หล่อจังเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้สัมผัสกับเรือนร่างของผู้ชาย สัดส่วนนี้มันดีจริงๆ มือที่ได้สัมผัส ฉันกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย เขาก็แค่หุ่นยนต์ตัวหนึ่งเท่านั้นนะ อกอีแป้นจะแตก ในที่สุดก็อาบเสร็จแล้วจะบ้าตาย นายพักผ่อนก่อนเถอะนะ ระบบกำลังเข้าสู่โหมดพักผ่อน เดินไปเดินมา นายจำไม่ได้จริงๆเหรอว่านายวิ่งออกมาจากที่ไหน แต่ฉันไม่มีทางที่จะทำให้นายอยู่ที่นี่ต่อไปได้หรอกนะ แม้แต่ผักชีฝรั่งฉันยังเลี้ยงไม่รอดเลย ถ้าจะให้ฉันเลี้ยงคนอื่นยิ่งไม่ต้องพูดถึง ไม่เป็นไรครับ จากนี้ไปของพวกนี้ผมจะช่วยคุณเลี้ยงเอง ผมเองก็เลี้ยงง่าย ไม่ได้ตายง่ายๆขนาดนั้น ผมจะอยู่ข้างๆคุณตลอดไป แต่ว่า ใช่จริงๆ จากการอ่านข้อมูลของคุณในช่วง10 ปีที่ผ่านมา คำสำคัญที่ปรากฏมากที่สุดก็คือเฉิงหยาง นายกำลังพูดอะไรของนายเนี่ย หุ่นยนต์741สามารถช่วยให้คุณสมหวังกับคนที่อยู่ภายในใจของคุณได้ เจ้านาย คุณให้ผมอยู่ต่อไปเถอะนะ แต่ว่า งั้นก็ได้ นายอยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้สิ่งที่ฉันต้องการก็คือทำให้ภายในใจของเฉิงหยาง ไม่ให้เขาเกลียดฉัน เขาน่าจะช่วยฉันได้ไหมนะ จริงสิ741ชื่อนี้มันดูเฉยๆมากเลย งั้นฉันจะเรียกนายว่าฉีซืออี้ก็แล้วกันนะ <laughs> โจเหมียวเหมียว ทำไมมีเสื้อผู้ชายวางอยู่ที่ห้องน้ำล่ะ สวยแล้วล่ะ เหมียวเหมียว อธิบายกับย่ามาเดี๋ยวนี้ ทำไมในบ้านมีเสื้อผู้ชายอยู่ด้วยฮะ ตอนที่หนูว่ายน้ำอยู่ที่มหาวิทยาลัย หนูยืมเสื้อผ้าของเพื่อนมาผิดตัวนะคะคุณย่า เพื่อนผู้ชายเนี่ยนะ เพื่อนผู้ชายอะไรหล่อไหม เป็นคนที่หลานชอบหรือเปล่า เหมียวเหมียว เข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็มีแฟนได้แล้วนะ ถ้ามีเวลาก็พามาให้ย่าดูบ้างสิ คุณย่า นี่มันก็ดึกมากแล้วนะคะ คุณย่ารีบไปนอนเถอะนะคะ จะอยู่บ้านต่อไปไม่ได้แล้ว มันอันตรายเกินไป มีคนที่ชอบก็พากลับมาให้ย่าดูอย่างนั้นเหรอ เหมียวเหมียว เธอเช่าห้องทำไมไม่ยอมบอกฉันล่ะ ฉันมีคอนโดอยู่ห้องนึง อยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัย เธอไปพักที่นั่นเถอะนะ ว้าว โยซี เธอเป็นดาวนำโชคของฉันจริงๆเลยนะ แต่เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมโยซีถึงรู้ว่าฉันเช่าห้องกันล่ะ ก็คุณย่าของเธอโทรหาฉันจะระเบิดอยู่แล้ว ถามฉันเรื่องที่พวกเราสองคนเช่าห้อง ฮะ เธอได้เผลอพูดอะไรออกไปไหม ไม่อยู่แล้ว เอ๊ะ ว่าแต่เหมียวเหมียวทำไมอยู่ๆเธอถึงได้ออกมาเช่าห้องอยู่ล่ะ เรื่องนี้น่ะ เหรอ เดี๋ยวฉันค่อยบอกเธอก็แล้วกันนะ เหมียวเหมียว บอกความจริงมานะ เธอมีแฟนแล้วใช่ไหม ใจฉันบอกว่าฉันพักอยู่กับหุ่นยนต์อย่างนั้นเหรอ เย่งไป โยซี ขอบใจเรื่องห้องของเธอมากเลยนะ เหมียวเหมียว วิ่งหนีไป พวกเรามาเริ่มกันเลย เอ๊ะ อย่าบอกนะว่านายทำงานบ้านไม่เป็นนะ ในระบบไม่มีฟังก์ชันนี้ครับ นายใช่หุ่นยนต์จริงๆไหมเนี่ย แล้วนายทำอะไรเป็นบ้างล่ะ อยู่กับเจ้านายยังไงล่ะครับ พระเจ้า ทำไมทำตัวน่ารักขนาดนี้นะ แต่ว่าคุณสามารถดูคู่มือการใช้งานของผมได้นะ ไม่รู้ว่าหนังสือคู่มือเล่มนี้โผล่มาจากไหน เอ๊ะ ในคู่มือบอกว่าตรงนี้มีแผ่นปฏิบัติการเล็กๆ กด ตัวอักษรเยอะมากเลย ไม่อ่านก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกมั้ง ตกลง เรียบร้อยแล้วล่ะ โหมดงานบ้าน โหมดคู่รัก โหมดคู่รักเริ่มปฏิบัติการ โอเค ดาวน์โหลดสำเนางานบ้านสำเร็จแล้ว เริ่มทำความสะอาดได้แล้วสินะ เจ้านายของผม เอ๊ะ ได้โปรดคุณมอบภารกิจนี้ให้ผมเถอะนะ เอ๊ะ อะไรกันนะ ตั้งใจทำความสะอาด ฉันมองผิดไปหรือเปล่า ทำไมอยู่ๆเขาถึงได้ทำตัวแปลกๆไป2 ชั่วโมงต่อมา ได้ทำงานบ้านร่วมกับเจ้านาย มันช่างมีความสุขจริงๆ ใช่ ใช่แล้ว เออ หุ่นยนต์สุดยอดไปเลยใช่ไหม เออ ไม่ไหวแล้วล่ะ ฉันขอพักหน่อยแล้วกันนะ เอ๊ะ เจ้านาย เดี๋ยวผมจะช่วยคุณนวดผ่อนคลายดีไหมครับ เจ้านาย เอ๊ะ นาย เดี๋ยวก่อนสิ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน นายน่ะ นายเป็นอะไรไหม ฉันไม่ได้ตั้งใจ จะเอากลับคืนมายังไงเนี่ย เอ๊ะ หมดคู่รัก หมดคู่รักอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้โปรแกรมเพิ่งจะมีปัญหาไปเหรอเนี่ย รีบแก้กลับมาเร็วเข้า ไหน เอ๊ะ เจ้านาย เออ น่ากลัวจริงๆ เมื่อกี้เหมือนใจจะเต้น โจเหมียวเหมียว เธอหัดมีสติหน่อยสิ เธอชอบเฉิงหยางอยู่นะ จริงด้วยเฉิงหยาง สวยแล้ว พรุ่งนี้ก็จะไปเรียนแล้ว นายรีบหาทางช่วยฉันสักทีสิ จะทำยังไงถึงจะทำให้เฉิงหยางกลับมาเป็นเหมือนเดิม เจ้านายไม่ต้องรีบ ผมจะช่วยคุณค้นหาในคราวเดี๋ยวนี้ ภายในสมองของฉีซืออี้ ตอนที่จีบอีกฝ่ายไม่ระวังจนทำผิด จนทำให้อีกฝ่ายโมโหจะทำยังไงดี ค้นหา รายงานเจ้านาย ข้อมูลจากการค้นหาบอกวิธีที่ฮอตที่สุดก็คือ ขั้นแรกก็ต้องขอโทษด้วยความจริงใจ เพื่อให้ความรู้สึกนั้นกลับคืนมา สุดท้าย ไม่กล้าพอที่จะขอโทษต่อหน้าเขา เขียนคำขอโทษลงบนกระดาษจะได้ผลจริงๆนะเหรอ ไม่เป็นไรหรอกนะเขียนออกมาผลลัพธ์ก็จะดียิ่งกว่านะ มาถึงขั้นนี้แล้วลุยโลด นี่เธอ รบกวนเธอหน่อยสิ ฉันส่งให้เฉิงหยางหน่อยสิ ขอบคุณนะ เอ๊ะ ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดี อุ๊ย นายกำลังทำอะไรนะ่ะ เดี๋ยวก่อน คนข้างหลังส่งมาให้น่ะ เฉิงหยาง กล้ายื่นโน้ตกันในคาบอาจารย์ โน้ตเขียนว่ายังไง อ่านดูสิ ตกใจ เออ สวยแล้วล่ะ นายอ่านข้อความในโน้ตให้ฟังหน่อยสิ เออ เฉิงหยาง เรื่องเมื่อครั้งที่แล้วฉันขอโทษมากๆ ฉันรู้ว่าฉันเองที่ทำไม่ถูก หวังว่านายจะให้อภัยฉันนะ เฉิงหยาง นายหล่อมาก มาเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวของฉันเถอะ ชีวิตนี้ฉันมีแค่นายคนเดียว ชีวิตไร้ความหมายจริงๆ เฉิงหยาง เมื่อกี้ข้อที่11 อาจารย์พูดลึกเกินไป ฉันไม่เข้าใจ หลังเลิกเรียนรบกวนอธิบายให้ฉันฟังได้ไหม อะ แบบนี้นี่เอง ฟังไม่เข้าใจทำไมไม่ยกมือขึ้นถามล่ะ ครั้งหน้าอย่ายื่นกระดาษกันแบบนี้อีกนะ นายนั่งลงได้ ขอบคุณครับอาจารย์ นั่งลง เอ๊ะ รอดแล้วเรา ท่าทางไม่ตื่นตระหนกเมื่อตกอยู่ในอันตรายของเฉิงหยาง หล่อเหมือนกันนั่นเนี่ย ไม่สิ ตอนนี้มันไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องนี้ไหม เจ้าเหมียวเหมียว เธอทำแผนพังหมดแล้ว ครั้งนี้จะอธิบายกับเฉิงหยางยังไงล่ะ ขอทางหน่อยค่ะ เฉิงหยาง เอ๊ะ ฟังฉันอธิบายก่อนได้ไหม ครั้งนี้มันเป็นเรื่องบังเอิญ ฉันอยากจะขอโทษนายด้วยใจจริง แย่แล้วล่ะ ดูท่าทางเขาคงจะโมโหมาก ไม่ต้องขอโทษแล้วล่ะ ขอบใจนายนะ ฉันไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเธออีกแล้ว ขอแค่เธออยู่ไกลๆฉัน มันจะเป็นวิธีการขอโทษที่ดีที่สุด เออ อย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ยิ่งไกลยิ่งดี ยิ่งไกลยิ่งดี เอ๊ะ เจ้านายยินดีต้อนรับ เอ๊ะ เจ้านาย ฉีซืออี้ นายมันเป็นผู้ชายหลอกลวง เอ๊ะ เป็นเพราะนายแท้ๆ ออกไอเดียบ้าๆนี่ ยิ่งทำให้ฉันยิ่งไกลจากเฉิงหยางขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้น นายทำให้ฉันอับอาย นายทำให้เฉิงหยางเกลียดฉัน ฉันเกลียดนาย นายไปไกลๆฉันเลยนะ เจ้านาย เอ๊ะ ไม่ต้องมาเห็นใจฉัน ตอนนี้นายออกไปจากที่นี่ซะ เอ๊ะ ฉีซืออี้ นายจะทำอะไรเนี่ย ฉีซืออี้